กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ พอดีว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นทางตี๋ล่าผีนะครับ แล้วก็ราตรี 13 นะครับ มาไลฟ์สดสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เลยอยากจะขออนุญาตแต่หาโอกาสมาดีกว่านะครับ ก็เลยขออนุญาตทางราตรี 13 นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของโลเคชั่นนะครับ มากันที่นี่ แต่ผมก็ยังไม่บอกนะว่าจะมาวันไหนนะครับ แต่พอดีผมติดมีภารกิจไปผ่านมาทางนี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะมาดีกว่า เพิ่งจะเสร็จงานมานะครับนะ ดังนั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลุยกันนะครับ ซึ่งบ้านแห่งนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เป็นบ้านอาถรรพ์นะครับ ที่มีการเสียชีวิตถึง 7 ศพนะครับ ทุกคน เป็นบ้านที่จะว่าที่ดินอาถรรพ์หรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับนะ จะว่ายังไง คือมันมีศพล่าสุดที่ว่าเสียชีวิตต่อจากเจ้าของบ้านนะครับ นั่นก็คือเป็นชายไร้บ้านนะครับ ที่มานอนเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ และที่นี่ก็ขาดการติดต่อจากเจ้าของไปเลย ไม่มีญาติมาสำแดงว่าเป็นเจ้าของ ทุกคน แป๊บนึงนะ สงสัยมากเลยเสียงใครคุยวะเนี่ย เอาจริง มันแว่วๆมาทุกคนลองสังเกตดู ไม่รู้จะเป็นตายายศาลเจ้าคุยกัน เฮ้ย ปัญญาอ่อนนะครับ ก็นะครับ ก็ไม่มีญาติพี่น้องมาสำแดงว่าเป็นเจ้าของ แล้วก็ถูกทิ้งร้างมานานมากๆ หลายปีดีดักเลย สังเกตนะครับ ในบ้านนะครับ ที่นี่ผมเคยมารอบหนึ่งแล้วนะ เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงหลายๆอย่างยังถูก คือไม่มีใครกล้ามาขโมยแหละนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเข้าไปพิสูจน์กันนะครับ ก่อนตี 1นะครับนะ เราจะเข้าไปลุยกันนะครับ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปสำรวจนะครับ เห็นคือเห็น เจอคือเจอนะครับนะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ง่วงนอน <laughs> อ่ะ โอเคครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปลุยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะสนับสนุนช่อง สนับสนุนรายการนะครับ ก็สามารถโดเนทเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับ จะได้เป็นมีกำลังใจนะครับ ในการทำงาน ในการมาล่ามาลุยแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกย่างก้าวคือความเสี่ยงนะครับ เสี่ยงจากอะไรนะครับ เสี่ยงจากโจรผู้ร้าย เสี่ยงจากอุบัติเหตุนะครับ เสี่ยงจากสิ่งลี้ลับนะครับ แต่ก่อนผมเคยเกิดขาหักรอบหนึ่งนะ ตอนที่อยู่สวนผึ้งนะครับ ทำให้ผมแบบหยุดทำช่องไปเกือบ 2 เดือน จนกว่าหายดีอะนะครับนะ ดังนั้นก็อย่างที่บอกว่าเราเสี่ยงนะครับ เสี่ยงเพื่ออะไร เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นได้รับชมกันในสิ่งที่เราอยากเห็นกันนั่นแหละนะครับนะ เห็นคือเห็น เจอคือเจอนะครับ แล้วเวลาก็ตอนนี้ จะเที่ยงจะตี 1แล้วนะครับ เป็นเวลาที่เงียบสงัดนะครับวังเวงนะครับนะ ดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ผมอยู่ได้ก็เพราะคุณทุกคนนั่นแหละนะครับนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันเลยนะครับ ไป ขอบคุณลาตี13นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับนะ ครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากลาตีนั่นแหละนะครับนะของพี่ยุของปอนะครับ ปอก็จะหาเป็นคนหานะครับนะหา location นะครับนะ อ่ะทุกคนครับลุยกันเลยดีกว่า นั่นไง หลังจากที่ไม่เห่ามันก็เห่าของมันจนได้นะครับ โอ้โห ทางมันรกจังวะ ไอเหลือม เฮ้ยจะจำทางเข้าได้หรือเปล่าคือวันนั้นผมดูไลฟ์สดของน้องตีนะ แต่ว่ามันคับคล้ายคับคาทางเข้าคือมันรกขึ้นมากเลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว ตกใจ แล้วก็ประชาสัมพันธ์งานบุญของตีล่าผีนะครับ ก็คือตอนนี้เหมือนน้องเขาจะเดือนเกิดของเขานะครับ เดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็เขาอยากจะร่วมทำบุญนะครับเหมือนคล้ายๆที่ผมทำนั่นแหละนะครับก็ใครอยากร่วมบุญก็สามารถ ไปดูที่ช่องตีล่าผีได้นะครับนะ แต่ของผมก็ถ้าเวลาเจอสถานที่ที่วัดที่ลำบากวัด ไหนที่แบบ ขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถึงจะแบบรวบรวมปัจจัยนะครับจากแฟนๆอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้เหมือนฝาโลงจังเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยว มันยังไม่ถึงตัวบ้านอีกเหรอเนี่ย สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ลงชั้นใต้ดินกันเดี๋ยววันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเงาใครเงาใครเงาใครเมื่อกี้ใครยืนเมื่อกี้ใครยืน เมื่อกี้ใครยืนตรงหน้าต่างทุกคน เมื่อกี้มัน เฮ้ย ทุกคนครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนใครชุดขาว ยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ ทุกคน ตรงบริเวณนี้เลย เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวขอสำรวจรอบๆบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า จะมี เนี่ยดูสังเกตจากเก้าอี้นะครับ สวัสดีจ้า มีคนอาศัยอยู่ไหมจ๊ะ ถ้าหากมีใครอาศัยอยู่ ขออนุญาตนะจ๊ะ ไม่ได้มารบกวนเนอะ ขอมาพิสูจน์ เฮ้ย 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 คุณ อุ้ย อุ้ย ตกใจว่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ คนบอกคนเนอะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันมีเสียงข้างบนเนี่ย สุปินานาง ตอนแรกว่าจะลงชั้นใต้ดินเดี๋ยว ไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว ตุ๊กตา ตุ๊กตาอะไรอะ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เสื้อผ้าพวกนี้มาจากไหนวะ โอ้โห ทุกคนดูกระเป๋านะ ไม่ได้พูดเอานะ กระเป๋ากุชชี่ของแท้นะครับ แต่ว่าถูกปล่อยทิ้งร้างไว้จน คิดดูดิว่า ไม่เคย เอางี้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นเหมือนมีใครอะไรแวบๆอยู่ตรงบริเวณเนี้ย ไม่รู้กล้องเห็นเปล่านะแต่ผมเห็นอะไรแวบๆนะ เฮ้ย ขอปิดไฟฉายก่อน เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนอะไรแวบๆเป็นเหมือนมือหรือเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ทันมันแวบๆจริงๆ โอ้ยเอาทุกคนดูอันดับแรกเลยนะกระเป๋ากุชชี่นะ ทำไมไม่หายครับข้อของมีค่าทำไมไม่หายนะครับนะ ดูโต๊ะ โซฟานะครับทุกอย่าง ของมีค่าทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ เมื่อกี้ ท่านออกมาปรากฏกายปรากฏร่างให้ผมเห็นหรือเปล่าท่านเจ้าของบ้านใช่ไหม ผม ว่าผมต้องไปย้อนดูนะ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆเหมือนเงาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โหห้องครัว คิดดูว่าทุกคนครับ เนี่ยตอนที่เข้ามาผมไม่แน่ใจนะว่า จุดที่ผม เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันมีเสียงใครคนเดินแป๊บนึงนะทุกคน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือผมเดินนะ ผมพยายาม เนี่ยตอนที่ขึ้นมาผมเห็นเหมือนมีเงา ใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ตรงเนี้ย คือผมพยายามจะ เงียบ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรแวบๆวะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ทุกคนครับ เฮ้ยลมไม่มีนะทุกคนนะ เอาแน่จริง เมื่อกี้อะไรแวบๆโผล่มาให้เห็นหน่อยแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ย ทุกคน ลมไม่มี ขยับได้ไงวะ ชิดดู อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะขอตั้งหลักก่อนทุกคน เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมรู้สึกขนลุกมากเลยตอนเนี้ย คือแบบ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อน ลมเหรอก็ไม่น่าใช่ เราจะไปกันอย่างเงียบๆนะทุกคนนะ เชื่ออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สุปินานัง สุปินานัง เว้ยนี่ห้องใต้บันไดนะทุกคน ผมจะพยายามเงียบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนเนี่ย ได้ยินเสียง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันเหมือนฟูก ที่ เฮ้ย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 ทุกคน ขยับได้ไงวะ เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้ขยับเอง เฮ้ย เดี๋ยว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  อะไรวะ โอ้ยเปิดไม่ได้ด้วย ใครวะ หัวโขก เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยวลงไปตั้งหลักก่อนทุกคน เฮ้ย โอ้ย ทุกคนครับ เดี๋ยวขอลงไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึง ตายแล้ว ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะ เฮ้ย ดูนะครับ ตู้ประตูอะไรต่างๆยังอยู่ครบเลย เหมือน ตรงนี้ครับคือจุดที่เหมือนมีคนมานอนเสียชีวิตนะเป็นคนไร้บ้านนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครแกล้งกูปะวะ ใครแกล้งกูปะวะ ดูโทรศัพท์นะทุกคน ต้องรวยจริงนะถึงจะมีแบบนี้นะครับ โอ้ยสุดยอดเลย ดูดิ มีเงินสักฟ่อนอยู่ในนี้ไหม ฮะ มีเงินสักฟ่อนอยู่ในนี้ไหม แล้วดู อันนี้ดาราสมัยไหนเนี่ย โอ้โหย ตุ๊กตาผี เฮ้ย ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้เสียงอะไรนะ ไม่ได้ยิน เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ เมื่อกี้ไม่ได้ยิน อะไรไปไปนะ สุปินานัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีด้วย เฮ้ย ติดเหลืองไว้ โอ้โห ทีเด็ด เออ ว้าย ตายแล้ว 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 เดี๋ยวเก็บไปฝากไอ้ตีล่าผีดีกว่าเฮ้ย มาออกกล้องได้ไงเนี่ยฮะ โอ้โห ทีเด็ดเลย โอ้โห โอ้โห 2539 เฮ้ย เดี๋ยว 39 ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ในนี้มีอะไรปะวะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ขึ้นไปให้ดี โอ้โห ดูดิ ขาวโบ๊ะ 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 สุปินานัง เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ หลังใครวะ แว๊บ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  เฮ้ย เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวเลยอะ ใครวะ ทีเด็ดเปล่าทีเด็ดเปล่า เดี๋ยวเก็บไปฝากไอ้ตีล่าผี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กูหลอนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โห สูงมากเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เราปิดประตูมันไม่ได้เปิดไว้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรตัดหน้ากูแป๊บๆเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมือ เฮ้ย ว่าลงชั้นใต้ดินก่อนดีกว่า ไป สำรวจชั้นใต้ดินกันนะครับทุกคน เฮ้ย อะไรแวบๆ เฮ้ย แม่งหลอนตัวเองว่ะ เฮ้ย ทุกคน ดูดิ มันเป็นม้วนวีคือเสียดายบ้านมาก ไม่มีใครมาแบบ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยถุงก๊อฟ สุปินานัง เฮ้ย ทุกคนครับ อันนี้คือห้องใต้ดินนะครับทุกคน ลึกลับมาก สุปินานัง อุ้ย เฮ้ยเสียงใครวะ อย่ามาแต่เสียงดิ เฮ้ย ถ้วยรางวงรางวัล เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีพวงหรีด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ขออนุญาตก่อนทุกคน เหมือนมีพวงหรีดที่เกี่ยวกับนี่ด้วย เอ้ย เดี๋ยวก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนทุกคน เฮ้ย บ้านมีพวงหรีดด้วยเหรอวะ เฮ้ย สุปินานัง เฮ้ย เอางี้ดีกว่าทุกคน ผมรู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ข้าวของมีค่าทั้งนั้นเลยทุกคน แต่เราจะไม่ไปยุ่งนะ โอ้ย โอ้ย ที่เด็ด เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ดูไว้นะทุกคน อันแน่ อันแน่ เปิดดูคนเดียวนะจ๊ะ โอ้โหย เฮ้ย ไปแล้วกู เฮ้ย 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 โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เราก็ โอ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้อะ หาตัวไม่เจอ เฮ้ย โอเคครับทุกคน ก็ขออนุญาตออกก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และอยากจะสนับสนุนช่องสู่รายการ โดเนทกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เลขบัญชีผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้ ขออนุญาตไปก่อนนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย กูได้ทีเด็ดแล้วเว้ย ได้ทีเด็ดแล้วเว้ย ทีเด็ดจริงๆ